สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดนำกันเด้อค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นไปชมนำกันเลยค่ะว่าสิหมานบ่เอ่อ อยู่ดงเนาะค่ะ มาเลาะหาเห็ดปวกแดงค่ะ แต่ว่าได้เห็ดอีหยังก็เอาเนาะค่ะที่กินได้ที่เราเคยกินเนาะค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เห็ดปวกตาด ขายาวๆ ฝนสิตกพี่น้อง แต่ในโทรศัพท์สิแจ้งกว่า บอนเอาเมื่อวานเด้อนี่ สองดอก เห็ดปวกแดง อันดอกหนึ่ง เห็นบ่ อุ้ยหักล่ะ ห้อยหักล่ะ เคลียร์หักบางหนึ่งนี่บ่ ขาสั่นๆ ห้อยเฮา ห้อยเอาเอาแล้วก็มีห้อยคนอื่นมาเอานำพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานบ่ได้เคลียร์ฝั่งนี้เนาะค่ะ มันบ่บ่เห็นก็เลยบ่ได้เคลียร์ แต่ห้อยเขามาเคลียร์หลายอยู่นี่ ย่างเกือบพอชั่วโมงแล้วพี่น้อง เห็นดอกสองดอกบ่ได้ถ่ายนะ อุ้ยเห็ดปวกตาด ในบ้านเอิ้นเห็ดปวกตาดเด้อค่ะ ทางทางอื่นเพิ่นอาจจะเอิ้นเห็ดเห็ดปวกตาบประมาณนี้ค่ะ อืม ใครแน่อยู่ ลางคนเพิ่นก็ป่นอิ่มสองดอกนี่ สองดอกนี่แหละนี่ นี่ได้ดอกหนึ่ง มีสามนี่บ่ มีดอกหนึ่ง ดอกที่สี่ บอนเอาเห็ดปวกตาสองดอกดอกใหญ่ๆเมื่อวานเนาะค่ะพี่น้อง คันสั่นก็ขออภัยเด้อค่ะ แต่มันมีห้อยคนย่างมาแล้วเนาะค่ะ มานำห้อยเก่าเจ้าของเมื่อวานค่ะ เห็ดปวกตาด <coughs> มันเห็ดปวกตาดนี่แม่นบ่นี่ โอ้โอ้อย่าตกอย่าตกเห็ดหยังล่ะ บ่แม่น เห็ดหยังบ่ฮู้ บ่ได้เอาดอก ไม่ใช่ นี่ว่าแต่เห็ดปวกตาดย่างมาเบิ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ ดอกบางใหญ่เห็ดเห็ดขาวดินเขาเห็ดอิหยังเกาะเห็ดข้าวแป้งน่ะ เห็ดข้าวแป้ง ย่างจนถอดใจแหละพี่น้องเบิ่ง เมื่อวานบ่เห็นนี่เมื่อวานก็หาอยู่เลาะๆนี่แหละนี่ จนถอดใจแล้ว เมื่อยละว่าสินั่งพักละ มาเห็นเห็ดบ้านนี่พี่น้อง เมื่อวานก็บ่พอนี่เนาะนี่ นี่ โรยหมดละ อืม มันล้างบ่ได้ดอกนี่ ย่างจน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 ถอดใจละเมื่อยละ โจมเอาเพิ่นว่าเบิ่งนั่น เอาไปให้คนกินก่อน บ่ได้ฮอดถ่ายรูป ถ่ายรูปลางเทื่อก็ถ่ายบ่ชัดหา ถ้าสิหาอันภาพหน้าปกได้ ถ่ายบ่ชัดตาบ่เห็นหุ่ง บ่เฮาบ่รู้ว่า ตาเฮาน่ะแนมชัดบ่ เฮาถ่ายออกมาได้ชัดบ่เนาะค่ะ โอ้ยหลบมาก็มาได้อยู่แถวนี้เมื่อวานก็หลบไปหลบมาอยู่นี่เอง อืม บัดนี้นี่ อัน ออกพรรษา เห็ดปวกน้อยก็ออก แต่ บัดนี้ล่ะค่ะปีบางหนึ่งมาเก็บอยู่อันนี้บัดนี้นี่เก็บเห็ดปวกแดงบางหนึ่งนี่เนาะค่ะ ลบมาก็มา ได้บ่อนนี้บ่อนแถวแถวบ่อนใดเมื่อวาน คันหาแต่เมื่อวานหมดมื้อนี่ อาจสิ อาจสิได้หลายกว่านั้นเพราะว่า คันกายมื้อแล้วที่มันสิ หายากเพราะว่าคนอื่นเพิ่นก็มาหาคือกันเนาะค่ะ นี่มันนี่เอาเห็ดปวกใหญ่เมื่อวานนี่ นี่ละ แสดงว่าแถวนี้ โซนนี้ตั้งแต่ไต่ขึ้นมาเทิงนี่คือ มีแต่เห็ดออกเลย นี่บัดนี้เอาเห็ดปวกขาวใหญ่ติดแก่ๆเมื่อวานเฒ่าๆเมื่อวาน โซนนี้ตั้งแต่ไต่ขึ้นมาฮอดเทิงแม่นหมดเลยเห็ด เดือนสิบเอ็ดเอ้ยแม่นเดือนสิบเอ็ดบ่ออกพรรษาเดือนสิบเอ็ด อืมดึงขึ้นอยู่ เห็ดปวกตาดดอกใหญ่พี่น้อง เมื่อวานก็มาอยู่แต่แนมบ่เห็น แถวนี้ น่าสิบ่ทันมีคนมาเบิ่งหมดคันเต็มอยู่นี่ คือขาสั่นแท้ หลังดีหลังดำดอกเดียว <coughs> งาม น่าจะมีเป็นหมู่เห็ดดอกแบบนี้ เห็ดปวกดอกเดียว เห็ดเผิ่งตองพี่น้อง มาเก็บเห็ดเผิ่งตองแล้วเด้อบัดนี้ <coughs> ดอกนี่ พุ่นทั้งพุ่นดอกหนึ่ง ดอกจุ้มๆพี่น้อง งามๆ สิกัดแล้วเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะเห็ดของเฮาเนาะค่ะ เอ่อ แถวบ้านก็สิประมาณนี้แหละค่ะ เห็ดออกบ่หลายเนาะค่ะ กันย่างนำหาแต่เห็ดปวกแดงตั้งใจว่าสิมาหาเห็ดปวกแดงก็ได้ซ้ำ ได้ที่แรกนี่แหละค่ะกับเห็ดบ้านๆนั่นค่ะเห็ดปวกแดงบ้านเนาะค่ะ เจ้าของก็ว่าสิกินอันเห็ดปวกตาด สามสี่ ดอกนี่แหละค่ะสิลองตำป่นเบิ่งเนาะค่ะ จบคลิปเพียงตอนนี้เลยค่ะฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากติดตามหน่อยด้วยค่ะ